คนส่วนใหญ่มักจะแก้ปัญหาในแบบที่แบบไม่เข้าใจชีวิตอะ
ครับ
ไม่เข้าใจชีวิต
ครับ ไอ้ประเด็นที่พี่กิฟกำลังพูดเนี่ยมันมีคนคิดต่างอยู่อะครับ
เออ
คิดประมาณว่าแบบ การทำแบบนี้มันไปเปลี่ยนวิถีชีวิตเขาหรือเปล่า
เปลี่ยนวิถีชีวิต
หรือแบบไปยัดเยียดในสิ่งที่คนตรงนั้นเขาไม่ได้ต้องการจริงๆหรือเปล่า
เอางี้ลูก พี่จะบอกฮะ เฮนรี่ฟอร์ด
ครับ
เป็นคนที่สร้างรถยนต์คันแรกของโลก
อืม
เป็นคนที่คิดสร้างรถยนต์เลย
ครับ
จากคนที่แบบเดิมขี่ม้าขี่วัวขี่ควายและเดินเฮนรี่ฟอร์ดบอกว่าถ้าไปถามคนนะ if you ask what they want they will say they want the fastest horse แปลว่าถ้าเกิดคุณไปถามว่าเขาต้องการอะไรกัน เขาจะตอบว่าเขาต้องการม้าที่วิ่งเร็วที่สุดคนรู้ไหมว่าคนต้องการอะไร
ตอนนั้นไม่รู้
ไม่รู้เขารู้เท่าๆเขาเห็นโลก
ครับ
ดังนั้นการแก้ปัญหาให้คนไม่ใช่ไปนั่งถามว่าเขาต้องการอะไร แต่คือการเห็นชีวิตของเขาในระยะยาว ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไปได้ยาวเขาต้องการอะไรเฮนรี่ฟอร์ดสร้างรถ เลยสุดท้ายพอสร้างรถมาคนเอารถไหม
เอาอยู่ดี
เอาอยู่ดีแล้ววันนั้นถ้าไปถามว่าเอารถไหม
ครับ เอามา
คนจะตอบว่าเอามาแล้วคนจะบอกถามว่าแล้วรถแม่งคืออะไร
อืม
ถูกต้องปะดังนั้นนักสร้างอนาคตจะไม่ไปถามคนว่าเขาต้องการอะไร
อืม
เก็ตปะ?